แม่แบบไหนกันที่จะยอมให้ลูกสาวมีผมทรงสั้นครึ่งหัวตั้งแต่ยังเด็กสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้ เธอไว้ทรงผมนี้มาตั้งแต่เกิด ผมสั้นที่ดูเรียบร้อยไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นกับเพื่อน แถมยังได้รับคำชมจากปู่ย่าตายาย เด็กหญิงไม่เคยคิดเรื่องผมของตัวเองมาก่อน แต่วันหนึ่งครูที่ตื่นสายและไม่มีเวลาจัดผม รีบมัดผมเป็นหางม้าอย่างลวกๆ การเปลี่ยนทรงผมง่ายๆนี้ กลับจุดประกายการพูดคุยสนุกสนานในห้องเรียน ในเวลาเดียวกัน เพื่อนร่วมชั้นหญิงคนหนึ่งก็ดัดผมเป็นลอนสวย และนักเรียนคนอื่นๆ ต่างก็รู้สึกอิจฉา ทุกคนเตรียมพร้อมเปลี่ยนทรงผมของตัวเอง และเด็กหญิงก็ไม่เว้น หลังจากกลับถึงบ้าน เธอตั้งใจจะเปลี่ยนทรงผมด้วยตัวเอง เธอใช้เครื่องม้วนผม ม้วนด้านหน้าไปด้านข้าง ต่อด้วยม้วนด้านหลัง จากนั้นฉีดสเปรย์เสร็จผม แต่สุดท้ายก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเส้นผมแข็งเกินไป เด็กหญิงต้องขอให้แม่ช่วยดัดผม แต่แม่บอกว่าเธอยังเด็กเกินไป และการดัดผมจะทำให้ผมเสีย แม่จึงคิดวิธีอื่นขึ้นมา เธอค่อยๆหวีผมให้เรียบ แบ่งออกเป็นช่อเล็กๆ และใช้หนังยางรัดไว้ ก่อนบอกลูกสาวให้แกะออกในวันรุ่งขึ้น ผมก็จะเป็นลอน เช้าวันถัดมา เด็กหญิงรีบแกะผมเปลีย ฉีดสเปรย์เซ็ตลอน แล้วไปโรงเรียน อย่างที่คาดไว้ นักเรียนทุกคนต่างเปลี่ยนทรงผม และบางคนยังใส่เครื่องประดับสวยงาม ทุกคนต่างแสดงทรงผมของตัวเองให้ครูดู แต่มีเพียงเด็กหญิงที่เดินผ่านไปเงียบๆ เธอสวมหมวกกันแดด เมื่อครูทักเธอไม่ตอบอะไร แต่ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้แทน ในระหว่างเรียนเพื่อนๆกระตือรือร้น แต่เด็กหญิงยังนิ่งเงียบ ซึ่งดึงดูดความสนใจของครู ครูค่อยๆ สนับสนุนให้เธอถอดหมวก และพบว่าเธอสวมมากกว่าหนึ่งใบ ในที่สุดครูก็ถอดออกหมด และเห็นว่าเด็กหญิงยังมีผ้าพันศีรษะอยู่ เด็กหญิงรวบรวมความกล้า ถอดผ้าพันศีรษะชิ้นสุดท้าย เผยให้เห็นผมหยิกหยักศกยุ่งเหยิง เธอรู้สึกด้อยค่ากับทรงผม แต่เมื่อกลับบ้าน ผมหยิกกลับคืนสู่สภาพเดิม กลายเป็นเส้นผมที่หวีอย่างพิถีพิถัน และดูสวยงามขึ้น เพื่อนร่วมชั้นยังชมว่าผมของเธอสวย เด็กหญิงก็เริ่มคิดว่าทรงนี้ก็ดีไม่น้อย แต่ในวันหนึ่งระหว่างมื้อค่ำเด็กหญิงผู้รักความงามก็เปลี่ยนลุคไปอย่างสิ้นเชิงอีกครั้ง และพ่อแม่ที่เห็นก็ทำอะไรไม่ถูกเลย